วันนี้อยากจะไปเที่ยวไปเที่ยวที่ไหนดีคะ
IYahhBar
โอ้โหถ้าสมมติอยากจะมากินข้าว
ก็นี่ Mo'C Mo'L
อ๋อโอเคค่ะ สมมุติว่าอยากจะมา dance หรือว่าสังคมกับเพื่อนฝูง แนะนำ I-YahhBar
นู่นเลยตรงกลางน้ำพุนู่นเลยนะครับ
โอ้ยไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวดึกๆกึ่มๆหน่อยก็ลงไปน้ำพุตรงนู้นกัน
เดี๋ยวถ้าปีใหม่ไปอยู่ตรงกลางนะ เดี๋ยวเขาจะถีบหนูลงนะ
อ่านะครับ เดี๋ยวแนะนำตัวเองก่อนนะครับ
ค่ะ
ผมโจโจ้แล้วก็น้องสาวสุดสวยน้องปีใหม่นะครับเดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนชื่อแล้ว
น้องปีใหม่ค่ะ ค่ะ เป็น
ปีจอ
นะอุ้ยน่าเกลียดมากพี่โจ
จะได้คู่กับปีใหม่ไงนะครับ วันนี้ครับเรามีเรื่องราวนะครับนำเข้าสู่ปาร์ตี้กันหน่อยดีกว่านะครับกับ
<laughs> น่ารักมากค่ะ ใช่ค่ะ
Black Angel
ใช่ค่ะ
White Devil นั่นเอง
ใช่ค่ะ เรียกว่าปาร์ตี้วันนี้
นะครับ
โอ้โห แต่ละท่านจัดเต็มโอ้ค่ะ
โอ้ยหนุกหนานหนุกหนานนะครับกิจกรรมในงานเยอะแยะมากมายนะครับ
เออ แน่นอน ค่ะ
รวมถึงคืนนี้คุณจะได้เจอกับ Paradox นะครับ Live นี่ที่นี่เลยครับ Mo'C Mo'L นะฮะ
ถูกต้องเขาเรียกว่า Live in Concert อย่างแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับ